นี่เราก็จะพามาชมรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Nissan Almera 1.2 E Sport Tech นะครับ นี่สีรอบคันก็จะสวยกันแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ ลูกค้า ท่านเก่าก็ลง แม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้100%เลยนะครับ สวยๆกริบๆแบบนี้กันเลยนะครับ นี่ครับ สีนี่ก็ไม่มีการทำไม่มีการอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาติดรถกับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆกริบๆแบบนี้เลยรถบ้านแท้100%นะครับ ตามชมรอบคันกันนะผมไปพาชมภายในกันนะครับ คอนโซลคันนี้ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับจอแสดงผล Android ด้วยนะครับ สภาพกริบๆใหม่ๆแบบนี้เลย คันนี้ก็เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น ข้างในกว้างขวางสะดวกสบายมากครับ แถมพร้อมกับยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ ก็ครบเหมือนกันนะครับคันนี้ รถบ้านแท้100%คันนี้ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ ราคาเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนตกเดือนละ 5,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ด้วยนะครับคันนี้ สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมแม็ก จัดทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจอยู่ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับ รถบ้านแท้100%แบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร